สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีนะคะ วันนี้ข่าวดีกับการใช้ CANVA นะคะสำหรับการตัดพื้นหลัง วิดีโอนะคะใน CANVA สามารถทำได้แล้วนะคะ ไปดูกันนะคะว่าทำได้อย่างไร ตอนนี้นะคะมีฟีเจอร์ใหม่ของ CANVA นะคะที่สามารถตัดพื้นหลังวิดีโอได้นะคะ ก็เริ่มจากนะคะ เราก็เลือก วิดีโอนะคะ รูปแบบของการทำวิดีโอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะไปหาตัวซอส ตัววิดีโอที่มีใน CANVA ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายเองก็ได้ พอเราเลือกวิดีโอมาแบบนี้นะคะ ตรงแท็บ เมนูย่อยของวิดีโอนี้นะคะ จะมีฟีเจอร์ใหม่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนตรงเรื่องของการแก้ไขวิดีโอเนี่ยจะไม่มีนะคะ จะมีแค่การตัด ความเร็ว การตัด เวลาของวิดีโอเท่านั้นนะคะ เราจะไปที่คำว่าแก้ไขวิดีโอ พอไปที่แก้ไขวิดีโอนะคะ จะเห็น เอฟเฟกต์ของวิดีโอนะคะ คือการ เป็นเครื่องมือของการ background remove นะคะ หรือการลบพื้นหลัง แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นการรอให้ ตัว CANVA ทำการ ตัดพื้นหลัง ออกจากตัวของคุณครูออกให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ภาพก็ถูกตัดพื้นหลังออกแล้วนะคะ นี่เนียนกริบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ background remove นะคะ อยู่ในการแก้ไขวิดีโอนะคะ จะต้องเป็น CANVA ที่เราได้อัปเดตแล้วนะคะ ถึงจะขึ้นเครื่องมือนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาตัด พื้นหลังวิดีโอนะคะ ที่เราได้ถ่ายทำเองนะคะ ก็ไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วเราก็ไปหาไฟล์วิดีโอที่เราได้บันทึกเอาไว้นะคะ ลองไฟล์นี้นะคะ ก็จะมีฉากหลังนะคะ ซึ่งเป็นฉากหลังปกติของเราเลยนะคะ ไม่ได้มีพื้นเขียวใดๆนะคะ เราก็กดที่แก้ไขวิดีโอนะคะ แล้วก็กดที่ background remove นะคะ อันนี้แป๊บเดียวเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่
สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีนะคะ
นี่นะคะ ก็จะได้ภาพ ที่ถูก ตัดพื้นหลังออกไปนะคะ เราสามารถที่จะนำไปใส่ในองค์ประกอบนะคะ เช่นพวกกรอบนะคะ รูปแบบของกรอบนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกรอบก็ได้นะคะ เอาเข้าไปไว้ในกรอบนะคะ หรือแยกออกมาเป็นรูปวิดีโอที่มีแต่ตัวของคุณครูผู้สอนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปหาพื้นหลังอื่นๆมาใส่เข้าไปนะคะ อย่างอันนี้นำพื้นหลังใส่เข้าไป แล้วภาพวิดีโอของเราก็จะเล่นไป
สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับ
นะคะ ซึ่งตรงการควบคุมวิดีโอนี้นะคะ ตัวฟีเจอร์ใหม่ของ CANVA นะคะ มีปุ่มเรื่องของการตั้งค่าให้เล่นอัตโนมัตินะคะ หรือให้เล่นเมื่อเราต้องการคลิกนะคะ หรือต้องการที่จะให้วนซ้ำนะคะ วิดีโอตัวนี้ก็จะเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเปลี่ยนสไลด์หรือเปลี่ยนหน้านะคะ
ครูมายรักไอทีนะคะ
สังเกตนะคะว่าการแก้ไขนะคะ ยังไม่มีเครื่องมือที่เป็นการลบนะคะ หรือส่วนที่เกินหรือส่วนที่ขาดนะคะ ก็จะเป็นการตัดพื้นหลังให้เราเลยโดยอัตโนมัติเลยนะคะ โดยการใช้ระบบ เอ ไอ ในการแยกส่วนระหว่างตัวของผู้บรรยายนะคะ ตัวเรากับฉากหลังนะคะ ก็จะตัดพื้นหลังออกให้แบบนี้
วันนี้ครูมาย แคนวา
นะคะ ก็จะสะดวกในการใช้งานนะคะ เอาไปใช้ประกอบกับการทำสื่อ การนำเสนอแบบต่างๆ ที่ไม่เห็นฉากหลังนะคะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อัปเดตตัว CANVA ก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เวอร์ชันใหม่ มีข้อคำถามอะไรฝากไว้ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ